สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะ โรม่าได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่าดานิเอเล่ เดรอสซี่ค่ะ ตอบตกลงเข้ารับตำแหน่งกุนซือชั่วคราวของทีมจนกระทั่งจบฤดูกาลนะคะ ซึ่งโจเซ่มูรินโญ่ค่ะ เขาโดนปลดออกจากตำแหน่งกุนซือหลังจากที่โรม่านะคะรั้งเพียงแค่อันดับ เก้า ของตารางจากความพ่ายแพ้ต่อเอซีมิลานเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ และพวกเขาค่ะก็ยังพ่ายให้กับลาซิโอนะคะอาริร่วมเมืองในศึกโคปาอิตาเลีย ตกรอบไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนด้วยนะคะ ซึ่งเดลอสซี่ก็เป็นอดีตนักเตะของหมาป่ากรุงโรมนะคะ แล้วก็จะกลับมาช่วยทีมเก่าอีกครั้งด้วยการรับงานคุมทีมแบบชั่วคราว ด้วยสัญญาจนกระทั่งจบซีซั่นนั่นเองค่ะ ลาดูดากูซินนะคะกองหลังป้ายแดงเชื่อว่าการเลือกมาอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็คือการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับเขานะคะ หลังจากที่มองนะคะว่าทีมเนี่ยจะช่วยให้เขาเติบโตได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งดูรากูซินนะคะเขาก็ได้ตอบตกลงเซ็นสัญญากับสเปอร์ไว้นานถึง หก ปีด้วยกันนะคะ และค่าตัวของเขานะคะ บวกกับ add-on ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ค่ะ และกูซินนะคะก็ยังยอมรับว่าเป็นความรู้สึกที่ดีใจมาก แล้วก็สุดยอดเลยที่ได้ประเดิมสนามเป็นสำรองในเกมเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ริชาร์ด มาสเตอร์นะคะ ซี อี โอ ของพรีเมียร์ลีกค่ะ เขาได้ยืนยันว่ามีการกำหนดวันพิจารณาข้อหาทำผิดกฎการเงินของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วค่ะ แต่ว่ายังเปิดเผยไม่ได้นะคะ ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์เมื่อปีก่อนค่ะ ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมนี้นะคะ เขาได้ถูกตั้งข้อหา หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงจากการทำผิดเกี่ยวกับการเงินนะคะ หลังจากที่มีการสืบสวนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ ก็เคยมีรายงานว่าการพิจารณาข้อหาของเรือใบสีฟ้าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะคะ โดยที่สโมสรจะต้องรับฟังการพิจารณาจากคณะกรรมการอิสระนั่นเองค่ะ และบทสรุปของเรื่องนี้นะคะก็ต้องรอจนกระทั่งจบฤดูกาลหน้าค่ะ ซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็จะหมดสัญญาในตอนนั้นพอดีนะคะ ถ้าหากว่ามีการล่าช้าเกิดขึ้นก็จะทำให้บทสรุปเนี่ยจะต้องเลื่อนออกไปอีกนะคะ แถมถ้ามีฝ่ายไหนนะคะ คิดว่าควรต้องอุทธรณ์ก็จะทำให้เรื่องดำเนินไปยาวนานยิ่งกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ ข่าวต่อไปค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ กลายเป็นอีกสโมสรที่ร่วมให้ความสนใจทาบทามเลนี่โยโรค่ะกองหลังดาวรุ่งของลิวนะคะ ที่ทำท่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่ตามรายงานจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport ค่ะ พวกเขากลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรนะคะ ที่ให้ความสนใจในตัวเลนี่โยโรเช่นเดียวกับบาเยิร์นมิวนิกนะคะเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงค่ะและลิวนะคะเขาก็หวังว่าจะปล่อยนักเตะออกไปเพื่อแลกกับค่าตัวระดับสถิติสโมสรนะคะ แต่ว่าโยโรเนี่ยเขาก็ยังไม่น่าจะตอบรับสัญญาใหม่ที่พวกเขายื่นให้ค่ะ และฤดูกาลนี้นะคะโยโรเนี่ยเขาลงสนามไปในเกมลีกเอิงมาทั้งหมด สิบเจ็ด นัดค่ะ เป็นสำรองเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น แล้วก็ยิงได้ สอง ประตูค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขายังผ่านการเล่นกับทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีไปแล้วด้วย สี่ เกมด้วยกันค่ะ และข่าวสุดท้ายค่ะ แฟนบอลของโรม่านะคะ ได้มารวมตัวกันล่ำลาโจเซ่มูรินโญ่ที่ได้เดินทางออกจากสนามซ้อมด้วยความโศกเศร้านะคะ หลังจากที่เขาโดนปลดออกจากตำแหน่งกุนซือค่ะ ซึ่งเจ้าของสโมสรโรม่าก็ได้แจ้งให้มูรินโญ่ทราบเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าพวกเขาเนี่ยเลือกปลดมูรินโญ่ออกจากตำแหน่งนะคะ ซึ่งทุกคนก็ไม่ได้คาดคิดว่าการตัดสินใจของสโมสรจะเกิดขึ้นไวขนาดนี้นะคะ และเจ้าตัวค่ะก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับนักข่าวที่มาดักรอนะคะ แล้วก็เดินทางออกจากสนามซ้อมไปพร้อมกับสตาฟของเขานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้นะต้องไปก่อนค่ะ